อีกอันหนึ่งที่เป็นคอของอาจารย์จุนจิที่เราว่าเห็นได้ทุกเรื่องก็คือเรื่องนี้แหละการที่เขาชอบวิพากษ์สังคมญี่ปุ่นเรื่องเขาอะจริงๆแล้วเราอาจจะภาพชินว่าเขาเล่าด้วยความขยะแขยงความอีแต่จริงๆผลงานเขามันไม่ได้เล่าแค่เรื่องนั้นอะมันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่เป็นเหมือนข้างหลังภาพทุกครั้งจริงๆแล้วนะเกือบทุกเรื่องแหละอย่างที่เราบอกว่าอาจารย์จุนจิอะแกเกิดปีหกสามใช่ไหม
อืม
ปีหกสามอ่ะสิ่งที่มันมาพร้อมกันมันคือเรื่องของการพัฒนาเรื่องเชิงอุตสาหกรรมเทคโนโลยีอะไรหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าหลายๆเรื่องของอาจารย์จุนจิก็พยายามวิพากษ์อะไรแบบนี้นะที่เราคุยกันว่าแบบนวัตกรรมอ่ะมันจะมาช่วยโลกช่วยเราทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่หลายครั้งมันกลับเป็นฝ่ายร้ายของมนุษย์อะไรเงี้ยอย่างไอเรื่องปลามรณะอีเกียวนั่นก็ใช่คือแบบต้องบอกงี้ก่อนว่าญี่ปุ่นกับปลาเขาเป็นชนชาติที่แบบอยู่ร่วมกันอ่ะหมายถึงว่าเขามองปลาเป็นแบบว่าเป็นอาหารที่
อืม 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 หล่อเลี้ยงชีวิตเออ
หล่อเลี้ยงชีวิตเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรประเทศเกาะใช่ไหม
อืม วันวันเด็กก็จะมีปลาธงปลาคา
เออ
เออ
ใช่ใช่คือปลาถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ที่แบบว่าอยู่ในงานศิลปะอยู่ในประเพณีหรืออะไรหลายอย่างเขา
ร์ฟ ความอุดมสมบูรณ์
เออมันเป็น symbol ในงานศิลปะญี่ปุ่นหลายอย่างมากเนาะซึ่งที่เราสนใจคือว่าไอ้
อืม
once ที่ไอ้ปลาที่ที่บอกว่ามันถูกติดตั้งจักรกลกลายเป็นแขนขึ้นมาเขาพยายามเปลี่ยนแบบว่าเฮ้ยไอ้ความเชื่อที่มึงคิดว่าแบบจักรกลพวกนี้มาพัฒนาญี่ปุ่นใช่จริงหรือเปล่าจากสิ่งที่เป็นความสวยงามสิ่งที่เราผูกพันกันในประเทศอะไรเงี้
อืม อืม
อืม
ยอยู่ดีแบบมันเป็น
มันกลายมาทำร้ายเราเออ
เออทำร้ายเราหรือเปล่ามันเป็น direction ที่ถูกต้องไหมกับการพัฒนาเชิงแบบอะไรอย่างนี้อย่างเดียวอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ตีความได้อย่างนึงนะเราอะรู้สึกว่าไอในเกียวในปลามรณะมันแบบมี
อืม อืม
sense ของความแบบวิพากษ์การแบบทดลองมนุษย์ความอะไรอย่างนี้ด้วยนึกออกปะในช่วงสงครามอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมี
อืม อืม อืม
subtext อะไรบางอย่างที่ตีความได้ได้หลายชั้นเหมือนกัน